เก๋งไปเที่ยวตลาดนัดสายไหม แต่ปรากฏว่าขากลับเจอของแถมเจอดีฮะเพราะว่ามีสองชายฉกรรจ์ขี่มอเตอร์ไซค์คว้าปืนยิงใส่เจ็บทั้งคันและมีคนบาดเจ็บสาหัสด้วยครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับสภาพรถนะเป็นโตโยต้าโคโรนาสีเขียวรุ่นเก่านะรุ่นนี้จริงๆคลาสสิกนะฮะ
ค่ะ
รถคันนี้จอดอยู่กลางถนนสุขาภิบาลห้าสายไหมกรุงเทพนะครับหลังได้รับแจ้งว่ากลุ่มวัยรุ่นถูกชายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ประกบยิงจนรถพรุนดูสิฮะ เนี่ยรถพรุนไปหมดเลยนะครับจากการตรวจสอบรถยนต์เนี่ยเราจะเห็นว่ากระจกข้างคนขับ นี่ฮะโอ้โห รอยกระสุนสามนัดนะกระจกแตกแบบนั้นเลยแล้วประตูข้างคนขับมีอีกสองนัดนี่รวมแล้วห้านัดคุณผู้ชมฮะ และยังไปเจอปลอกกระสุนปืนตกอยู่ในที่เกิดเหตุสี่ปลอกมีคราบเลือดเปรอะเปื้อนกับที่นั่งของประตูรถด้วยนะครับส่วนคนเจ็บกู้ภัยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว ถามว่าเจ็บนี่เจ็บขนาดไหนคนขับรถคันนี้อาการสาหัสนะฮะถูกยิงเข้าที่แขนขวากับชายโครงขวาคนที่นั่งข้างคนขับได้รับบาดเจ็บที่มือขวาส่วนคนที่โดยสารมาในรถแน่นหน้าอกเล็กน้อยตามหน้าจอนะครับ จากการสอบถามคนเจ็บทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาไปเที่ยวตลาดนัดสายไหมกันมานะขากลับเนี่ยรถก็ติดไฟแดงอยู่บริเวณสามแยกตลาดวงศกร
ค่ะ
มีชายสองคนนะขี่มอเตอร์ไซค์ยี่ห้อยามาฮ่าสีดำไม่ทราบทะเบียน ใส่หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าแล้วตะโกนถามรถคันนี้บอกมึงด่ากูเหรอ รถคันนี้เห็นท่าไม่ดีฮะรีบขับหนีโดยเลี้ยวขวาเข้าถนนสุขาภิบาลห้าแต่ถูกตามทันจนถึงจุดเกิดเหตุแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นห้านัด
ค่ะ
ตอนนั้นเขาบอกทุกคนก้มต่ำกันหมดเลย
อืม
ไม่รู้เหมือนกันว่าคนขี่หรือว่าคนซ้อนมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นคนยิงพอรถจอดนิ่งทุกคนเปิดประตูวิ่งหนีได้ยินเสียงปืนอีกหนึ่งนัดแล้วผู้ก่อเหตุก็ขับหลบหนีไปฮะ
แล้วมันก็คุยครับมันบอกให้ชิดซ้ายก่อนแล้วนี่เพื่อนผมคนขับที่คนที่โดนยิงไม่ยอมชิดซ้ายครับ
รู้ตัวไหม
มันอยู่ในเคหะเนี่ยครับนะ
ชื่ออะไร
ผมไม่รู้ชื่อเลยครับ
แต่จำหน้าได้จำได้หมดครับรถแม่งขับอะไรครับ เคยมีเรื่องกันมาไหม ไม่เคยนะครับไม่รู้จักด้วยครับ
ไม่เคยครับ
เอเขาบอกไม่เคยครับไม่เคยมีเรื่องไม่เคยรู้จักนะฮะเอ๊ะแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งนี่เขาตะโกนนะ มึงด่ากูเหรอ
ค่ะ เออ ผิดคนไหมอะ?
เออ เหมือนเออหรือผิดคนหรือว่ายังไงน่าจะหันไปตอบซะหน่อยนะไม่ได้ด่าอย่างนี้ไหม
อืม เออ
ไม่รู้จักอย่างเงี้ย
ยังปรากฏว่ายังไม่ทันได้ตอบได้พูดไงคะ
โดนกระหน่ำยิงซะก่อน
ลูกปืนมาก่อนน่ะเออ
นะคือทีนี้ตำรวจคาดว่าผู้ก่อเหตุกับผู้เสียหายเนี่ยน่าจะรู้จักกัน
ค่ะ
ตำรวจว่าอีกแบบหนึ่งนะเดี๋ยวจะเร่งหาหลักฐานตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปครับ
อ้าวเออ